ไม่ยากไม่ยาก มือยาว ยังไงนะคะ ไม่ต้องส่งให้หนูพูดได้ไหม
ได้เลย
ไม่พูด
จริงแล้วถ้าเมื่อกี้หนูนาไม่พูดอะไรอ่ะจะไม่มีใครส่ง
ยืดอีกจะได้
ถ้าสักวันได้เจอขึ้นมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่หนูยังงงจังหวะอยู่ต้องขึ้นไปดู
พี่ต่ายหลับที่ไหมครับ หันหน้าไปทางนู้นได้ไหมครับ พี่โอมครับเป็นตัวแทน
ครับ ยังไงนะฮะ สำหรับนี่เริ่มแล้วเหรอครับ โอเคครับสวัสดีครับผม <laughs> ก็สำหรับโปรเจกต์ Sun and Moon นะครับนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่าง GMM Grammy กับช่องวันนะครับก็ ศิลปินจากทั้งสองฝ่ายนะครับก็มาเจอกันในโปรเจกต์นี้แสดงถึงความแตกต่างคนละฟากแต่อยู่ร่วมกันได้นะครับเราก็ คิดว่าทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์เป็นสิ่งที่ไม่ได้เจอกันแต่ว่า มันคงเป็นอะไรที่แปลกดีที่ต้องมาเจอกันในเรื่องอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็มันเป็นโปรเจกต์พิเศษจริงๆในคราวนี้ ไปไม่เป็นเลยตอนนี้พูดไงดีพี่แพทช่วยหน่อย
การโคจรมาร่วมกันค่อนข้างยากมากแบบแต่ละคนก็ค่อนข้างแน่นมาได้ร่วมงานกันนี้นะคะ
ทุก เห็นความร่วมมือร่วมใจของพวกเราไหมคะในการที่จะเกิดโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นไม่ง่ายจริง พูดไม่ได้
โอเคโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ตอนที่โดน approach มาก็คือก็แปลกใจครับเพราะว่าเราก็ไม่คิดมาก่อนเพราะหลายคนนี้คงไม่มีโอกาสได้ทำงานกันมาก่อนแต่ละคนได้คู่กันเนี่ยผมว่าในชีวิตนี้เราก็หลายคนไม่เคย featuring กับใครเลยด้วยซ้ำการมาเจอกันกับภายใต้คอนเซ็ปต์แบบนี้ก็เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่เราได้ทำงานแปลกใหม่ออกมาให้กับผู้ชมแล้วก็ผู้ฟังได้มามีประสบการณ์ใหม่ๆร่วมกันครับผม
แต่ละคู่ค่ะ present นิดหนึ่งว่าใครคู่ใครแล้วว่าจะมีความพิเศษยังไงบ้างในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ไม่มีคอนเสิร์ตครับ
ไม่มีคอนเสิร์ตนะคะเป็นอัลบั้มนะคะเป็นดิจิตอลอัลบั้ม
ฮะ
พี่บอยพี่แก้ม
ก็เริ่มจากคู่ตรงกลางไหมคะ
ฮะ
ค่ะก็จริงๆเป็นคู่แรกในโปรเจกต์ที่จะได้ปล่อย MV ด้วยค่ะแล้วก็ แก้มกับพี่บอยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เราก็รู้กันมาตั้งแต่ประมาณต้นปีได้ไหมคะพี่ใช่ แล้ววันนี้ก็จะได้ปล่อยเพลงกันแล้วทุกๆเพลงเลยในอัลบั้มนี้ค่ะเพลงเราก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ไม่ค่อยได้ร้องแบบนี้สำหรับแก้มนะคะ
ก็ต้องบอกว่าทุกเพลงในอัลบั้มนี้นะมันแตกต่างกันมันเป็นคนละสไตล์กันไปหมดเลยมันก็ทำให้ ภาพรวมของอัลบั้มออกมาค่อนข้างจะกลมกล่อม
ใช่ค่ะคู่ต่อไปก็เป็น
หน้าออกมาครับหน้าออกมาครับ
หน้าออกมาจ้า
คือตัวผมเองก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ออกมาทำงานในลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆอยู่ในช่วงที่ทำอัลบั้มของ COCKTAIL อยู่ด้วย ก็ไม่ได้คิดเลยว่าจะออกมาทำเพลงที่อยู่นอกอัลบั้มตอนนี้ก็เลยถือโอกาสออกมาทำอย่างอื่นที่ปกติวงไม่ได้ทำกับวง คือเพลงที่ร้องเบาหน่อย soft หน่อยแล้วก็พอยิ่งได้หนูนามาก็ เป็นอะไรที่พิเศษมากๆพิเศษสำหรับน้องหรือเปล่าไม่รู้พิเศษสำหรับผมแหละโอเค
พิเศษมากๆ
ฮะ
ค่ะ
ไม่ค่อยแบบมีเพลงออกมาเท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะก็นานๆทีก็จะมีเพลงออกมาก็รู้สึกดีใจค่ะสำหรับใครที่ รอฟังเสียงอยู่ก็ตอนนี้มีเพลงพิเศษที่ปล่อยออกมาด้วยและอยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่เพลงของพวกเราที่เพราะทุกๆเพลงในอัลบั้มเนี่ยเพราะหมดเลยค่ะแน่นอนรับประกันเลย
ครับ
ครับผมก็เป็นการร่วมงานของผมแล้วก็พี่แพทครั้งแรกผมได้ร้องเพลงกับวง KLEAR แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับผมได้ทำเพลงด้วยกันก็เป็นเพลงที่เขียนจากความรู้สึกนะครับของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับผมก็ดีใจมากที่ร่วมงานกับพี่แพทครับผม
ก็อย่างที่บอกว่าโปรเจกต์นี้คือแต่ละศิลปินนี่คือแบบเก่งๆมืออาชีพมากทั้งหมดเลยแล้วก็เมื่อกี้มีโอกาสได้ฟังทุกเพลงแล้วนะคะรู้สึกว่าทุกเพลงเติมเต็มกันมากๆคือไม่มีเหมือนกับไม่มีซ้ำกันเลยแล้วก็ทุกเพลงแบบดีมากๆในแบบของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับ
คู่ต่อไป
ไปค่ะ
ไม่
ใช่ ครับ ใช่ครับ เขาบอกว่าครั้งนี้เป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ครับผมก็เป็นการ featuring ครั้งแรกของผมเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเพลง featuring ครั้งแรกถ้าเกิดเป็นคนอาจจะ featuring มาเยอะแล้วนะครับ
อยากลองของแปลกไหม
เป็นการพบเจอกันที่ยากมากนี่ แม่สาวดอกหญ้าราชินีลูกทุ่งจากแดนอีสาน นักร้องหนุ่มหน้ามนคนน่ารักจากภาคเหนือ วันนี้โคจรมาโคจัน คล้ายๆโปรเจกต์ครับชื่อว่า Sun and Moon อย่างเงี้ยมันเป็นดวงดาวที่โคจรมาพบกัน จะเป็นยังไงไปติดตามชมทั้งโปรเจกต์มีอยู่เพลงเดียวครับเข้าใจไม่ตรงกันครับ
ถ้าเพลงเดียวอย่าเรียกโปรเจกต์เรียกว่าซิงเกิลค่ะ
ครับผม
ค่ะ ไม่ได้หนักใจค่ะแต่ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนอย่างนี้ คือจริงๆแล้วพี่น้องศิลปินที่อยู่ตรงนี้นะคะคนที่เคยร่วมงานก็คือหนูนาเพราะว่าเราเคยถ่ายละครด้วยกันก็คือเรื่องดาวจรัสฟ้า เมื่อปีก่อนนะคะแต่ว่ากับบี้เนี่ยก็ไม่คิดว่าวันนี้จะได้มีโอกาสมาร้องเพลงด้วยเพราะว่าแต่เองก็ติดตามผลงานน้องมาตลอดซึ่งคิดว่าคงไม่มีโอกาสแน่นอนเพราะว่ามันไกลกันด้วยเรื่องของเพลงก็คนละสไตล์อยู่แล้วแต่ว่าพอวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานต้องขอบคุณ GMM Grammy นะคะแล้วก็ขอบคุณช่องวันด้วยที่วันนี้ให้หนึ่งในลูกทุ่งได้มีโอกาสมา มีเสียงเพลงอยู่ในอัลบั้มนี้ด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะ
มีโอกาสอีกอยากร่วมไหมคะ พี่ต่ายมีโอกาสอีกอยากร่วมงานกับพี่ไหมคะ
เดี๋ยวคำถามไม่ใช่ปลายเปิดเป็นคำถามปลายปิด
มีโอกาสอีกอยากร่วมงานกับพี่บี้ไหมนี่เพลงยังไม่ได้ปล่อยเลยนะเนี่ย
น่ารักน่ารักค่ะเขาก็เป็นคนสนุกสนุกแล้วพลังเยอะแบบนี้ก็เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนถ้าได้ร่วมงานก็จะแบบมีพลังเยอะทำงานแล้วสนุกค่ะ
ค่ะ
รบกวน
น้อง
พูด
<laughs>
เฉยๆ
ใช่
เดี๋ยวอันนี้หนู
อ๋อเป็น Moon นี่เป็น Sun ปกติฝั่ง Sun จะเป็นผู้ชายใช่ไหมอันนี้ฝั่ง Moon อยู่ฝั่งผู้หญิงตอนแรกที่เขาให้ออฟ ที่ถาม ขอบคุณมากค่ะ ตอนแรกที่ถามออฟมาว่าแบบเอ้ยสนใจจะร่วมโปรเจกต์นี้ไหมออฟบอกเฮ้ยสนใจเลยครับเพราะว่านานๆจะได้มีโอกาสมีผลงานเพลงใหม่สักทีนึง
ครับ
แล้วพอรู้ว่าแบบเอ้ยโปรเจกต์นี้มันมีแบบมีใครบ้างอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งแบบดีใจมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมารู้ว่าเอ้ยอยู่ฝั่งผู้หญิงเอ๊ะเขามองเราเป็นผู้หญิงเหรอวะเอ้ยจริง
ก็ได้อยู่
ได้ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
โอเคขอบคุณมากนี่รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าจริงๆตอนที่เขาติดต่อมาก็เขาไม่ได้บอกเลยว่าแบบให้เลือกให้เป็นคู่ใครมาถึงก็บอกเลยว่าคู่พี่ออฟเราก็เลยไม่มีสิทธิ์เลือกเลย แต่ว่าเราดีใจ เพราะว่าจริงๆอย่างพี่ออฟก็ถือว่าเป็นคนที่เราติดตามแล้วก็ใช้เพลงเขาเหมือนเป็นครูใช้เขาเป็นเหมือนเป็นไอดอลคนหนึ่งเป็นครูคนหนึ่งในการร้องเพลงของเรา
พี่คิดแค่ครึ่งครูนะ
เพลงเราจะเป็นแนวไหนครับว่าเป็นแบบ
R&B ครับ
R&B ครับ
ครับผม R&B แล้วก็ ด้วยเรื่องราวของเพลงมันจะเป็นความเจ็บปวดของความรู้สึกจำกับลืม
ใช่
ที่ต่างคนต่างรู้สึกไม่เหมือนกัน
ครับ
อยากให้พูดถึงคอนเซ็ปต์ชุดในวันนี้
ครับผมเป็นแบบดิสโก้บอล
เขาจัดมาให้จริงๆเราไม่ได้เลือกเลยนะ แต่ว่ามันออกมาดูดี
มัน
ออกมาดูดีใช่ไหม
ก่อนจะขึ้นสนามมวยไงไม่รู้อะ
แหมมึงกล้า พูดถึงชุดคนอื่น โอ้โห คือเอาไม่ได้ตั้งใจเลยครับ แต่ว่าพอใส่ออกมาแล้วดูดี มันขึ้นอยู่กับไม้แขวนด้วยแหละเอาจริง
แม่เขาจิกเก่งจิกเก่งพี่เขาถามว่าคอนเซปต์เป็นยังไงชุดอะคอนเซปต์เราอะเป็นยังไง
ก็เหมือน
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย งงเหมือนกันเนาะ
ร้อนแรง
ร้อนแรงใช่ ดวงจันทร์ที่ร้อนแรงค่ะ เนี่ยไม่ถามที่เดียวล่ะ
เราถือให้ก็ได้ครับ ถ้าเอาเลยเดี๋ยวถือให้ไม่เป็นไร
ยากมากพี่แพทอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเห็นรูปนี้นะไม่เคยเห็นรูปนี้นะ
จริงจริงๆทีมงานก็ถามตั้งแต่แรกค่ะว่าแบบ จะประมาณไหนดีอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าในเมื่อเหมือนกับศิลปินทุกคน มาร่วมกันขนาดนี้แล้วรูปแบบโปรเจกต์เป็นแบบนี้ เราก็รู้สึกว่าก็ลองดูค่ะ ก็รู้สึกว่าเออ ก็เป็นอะไรใหม่ ๆ ที่เราได้ลองทำแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ที่คือทีมสไตลิสต์เขาเก่งว่าแบบเขายังทำให้เราดูมีแบบความร็อกเล็กน้อยอย่างเช่นเอาสายสะพายอันนี้มาให้เราก็แบบอีกนิดนึงพกปืนก็สามารถแบบไปต่อได้ ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวให้พี่โอมแล้วกันนะคะ เป็นตัวแทนฝาก โปรเจกต์นี้นะคะพี่โอมค่ะ
พี่โอมค่ะ
สำหรับโปรเจกต์ Sun and Moon นี้ก็เป็นโปรเจกต์ส่งท้ายปีแล้วนะครับ ก็ถือเป็นโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งศิลปินทุกคนมีความตั้งใจอย่างมากในการทำงานคราวนี้และหวังว่ามันจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับผู้ฟังทุกท่านด้วย ยังไงก็ตามก็ฝากโปรเจกต์ Sun and Moon สำหรับทุกๆคนด้วยนะครับ หวังว่าบทเพลงทั้ง 5 เพลงนี้จะเป็นความสุข ถือเป็นสคสสำหรับสิ้นปีนี้สำหรับทุกๆคนด้วยกันครับ
เรียงยังไงอะ
มองกลางกันเลยครับ มองกลางเลยครับ มองกลาง แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ